สำหรับข้อยแล้วเนาะ การเทรดมันเป็นอาชีพหนึ่งเนาะที่มันเปลี่ยนชีวิตของข้อยจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะ มันเปลี่ยนข้อยจากคนจนครอบครัวจน จนซุมื้อนี้ชีวิตข้อยเองเนาะ แล้วก็ชีวิตครอบครัวข้อยมันดีขึ้นเนาะ ฉะนั้นเนาะ ไผที่ อ่า คิดหยังเห็นจั่งใดกับการเทรด ข้อยก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ สำหรับหลายคนมองว่าการพัฒนาการเป็น leader การเป็น อ่า อิหยังต่างต่าง พัฒนาการตลาดคือการกินข้าวหมา คือการนั้นเนาะ สำหรับนำ นำบอกเลย สำหรับข้อยแล้วเนาะ ค่าคอมอันหนึ่ง อ่า จุดปลาย หนึ่ง สอง สาม สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดปลาย รวมกันห้าชั้น สำหรับข้อยแล้วเนาะ แต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะเฮ็ดโลดเนาะ เพราะว่าทุกคน buy วี ไอ พี นี่มีแต่เก้าเหรียญ ทุกคนบ่ได้อยู่กล่องไผ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน สำหรับข้อยแล้วเนาะ สิ่งเหล่านี้เนาะ ข้อยบ่ได้สน บ่ได้สนหยังเลยเนาะ เพราะหยังข้อยเทรดเอง ลำพังข้อยเทรดเองข้อยก็หาเงินได้แล้วเนาะ ถ้าข้อยบ่มีใจที่อยากจะช่วยสังคม อยากจะแชร์ความรู้ อยากจะแชร์เทคนิคแท้ๆเนาะ แน่นอนเนาะ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ใหม่มันจะมีคนที่บ่ยอมรับ และก็จะมีคนที่บ่เข้าใจ อันนี้ข้อยก็บ่ได้คิดหยังเนาะ เพราะว่าหยัง ทุกๆการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันจะมีสิ่ง อ่า กลุ่มคนแบบนี้อยู่แล้วเนาะ คนที่บ่ยอมรับเรื่องการเทรดก็บ่เป็นหยังเนาะ เจ้าก็ไปเฮ็ดอาชีพอื่นเนาะ หรือคนที่เทรดแล้วยอมรับความเสี่ยงบ่ได้ หรือทุกคนเข้ามาฝึก demo แล้วยอมรับความเสี่ยงบ่ได้ก็บ่ต้องเทรดเนาะ ไปเฮ็ดอาชีพอื่นเนาะ หรือว่าโอเค ข้อยอยากหาเงิน ข้อยอยากเป็นครูอาจารย์ที่ขายความรู้อย่างเดียวก็บ่เป็นหยังเนาะ เจ้าก็ขายคอร์สขายความรู้ไป ขอเพียงแต่เจ้าศึกษา เจ้าไปเบิ่งเนาะ ประเทศที่เขาเปิดกว้างคือไทยคือหยัง เขาเทรดคอร์สน่ะ คือนำไปโรงเรียนเนาะ หลักหมื่น หลักพันไปถึงหลักแสนบาทก็มีเนาะ ถามว่าเป็นหยังคนถึงกล้าเรียน เพราะเขา เขาเปิดกว้างเรื่องการเทรด เรื่องเทรดคริปโตอิหยังต่างต่าง เราไปเบิ่งเนาะ คือ binary option เนาะ คนเขาเทรดทั่วบ้านทั่วเมือง เบิ่งต่างประเทศเขาเทรดเนาะ ฉะนั้น binary option บนโลกนี่มันก็มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นกระดานเทรดเนาะ แล้วแต่แต่ละคนเทรด คือนำเนาะ นำก็เทรดมาหลาย มีกำไรแต่มีน้อย บ่พอให้ซื้อนั้น บ่พอให้สร้างนั้นสร้างนี้ได้ ก็ญ้อนว่าเลือกมาเทรด binary บี เอ็ก เนาะ มันจั่งพอได้ซื้อรถซื้อลา ซื้อดินซื้อดอน ขยายธุรกิจ เฮ็ดธุรกิจหลายหลายอย่าง ข้อยก็ประสบผลสำเร็จมาเนาะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ข้อยกำลังมองว่า อ่า อาชีพนี้ในเทรนด์ของอนาคต คนรุ่นใหม่แฮ่งอยากจะเรียนหลาย แน่นอนอยู่แล้วคนที่เข้ามาที่บ่ศึกษา เจ้าเข้ามาเพียงแต่ว่าโอเค เห็นคนอื่นได้เจ้าก็อาจจะเสียแน่นอน คนที่ศึกษา เอิ้นว่าสามารถมีวินัยเรื่องการเทรดได้ ข้อยเชื่อว่า อ่า เจ้าจะเป็นคนหนึ่งที่ว่าในระยะยาวเจ้าจะมีกำไรเนาะ สำหรับไผที่เข้ามายังคิดว่าโอเค สามเดือน เดือนหนึ่งต้องหาเงินได้ ข้อยว่าบ่ดอกเนาะ เจ้าอาจจะหาได้มื้อนี้แต่อาจจะเสียมื้ออื่นเนาะ หาเงินนี่มันได้ทุกมื้ออยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าอาจจะได้บางมื้อและเสียบางมื้อ คันเจ้าจัดการบ่ดีในระยะยาวเจ้าจะติดลบ แต่คันเจ้าวางแผนดีช่วงแรกๆเจ้าจะเสียก็จริงเนาะ แต่ช่วงต่อไปเจ้าจะมีกำไรเนาะ อันนี้เนาะนำก็จะเทรดเนาะ ช่วงตลาดงามนำก็เขี่ยวเข้าแล้วก็เขี่ยวออกเนาะ ในระยะน้อยเดียวเนาะนำก็ถอนทำกำไรเนาะ อ่ะเนาะกำไรพันปลายเนาะก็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 ถอนออกเลยเนาะ สองวันก่อนนำเทรดลบบ่เป็นหยังเนาะ นี่มื้อนี้ช่วงมันงามเด้ เราก็เอาคืนได้ อันนี้คือช่วงที่สำคัญเนาะ นำอยากเบิ่งอยากให้เห็นถึงคนที่โลกสวยเนาะ ที่ว่าเออข้อยเทรดข้อยต้องได้อย่างเดียว ข้อยเทรดข้อยต้องวินทุกไม้เนาะ ข้อยเทรดข้อยต้องได้ทุกมื้อ นำบอกเลย มันบ่มีแบบนั้น และผู้ใดที่บอกว่ากระดานเทรดได้มีแบบนั้น อันนั้นแหละเนาะมิจฉาชีพที่ตั๋วคนอื่นไปลงทุนเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นมันบ่มีเด็ดขาดทุกคนกระดานเทรดที่บ่มีเจ้าตลาด และกระดานเทรดที่จะวินทุกไม้บ่มีเนาะ ไปถามคนที่เป็นนักลงทุนบ่ต้องมาถามนำบ่ต้องมาถามคนที่เทรดเบี้ยดอก ไปถามคนที่เป็นนักลงทุนแท้ๆเบิ่งว่า ถามเขาเบิ่งว่าเทรดมีได้ทุกมื้อมีวินทุกไม้บ่บ่มีเนาะบ่แต่วงการใดเนาะทุกคนเนาะ อ่ะฝากไว้ให้คิดเนาะ